ก็มาต่อนะครับเมื่อกี้เรื่องกี้ผมหลุดเรื่องผมมาหาของไม่เจอของโคตรดีใจเลยได้ชุดเกราะเว้ย ฝรั่งโหผมดีใจสุดขีดเลย ขอยันลองมีของมีของมีของ มีของหนึ่ง แม่งเอ้ย มาเมื่อไงเนี่ยศาสตร์ชุดเกราะ จะมาเอาแสงอะไร ขอให้บ้านอื่นก็มีนะขอร้อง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 เย็ดเคมีด้วยเว้ย นี่อะไร แคมป์ไฟ มีแคมป์ไฟว่ะ เนี่ยมันก็ยังก็มีแคมป์ไฟว่ะ โอ้ยสัตว์ไม่มีแคมป์ไฟเหรอ โอ้ยกูเห็นอะไรวะ โอ้ยนู่น เย้ไปแคมป์ไฟเว้ย สุดยอด นี่คุ้มจริง บนบ้านนี้ก็มีของ เย้มีด้วย โอ้โชคดีเลย เดี๋ยวของหายที่ save ได้ว่ะ safe zone นะ1,000 เมตรเจ็ดเฟ่เฟสเฟ่ โอ้ยสัตว์ ไปก็ไปวันโอ้ย เหี้ยวิ่งก็อย่าเพิ่งกระตุกเลยตอนนี้สัตว์กูวิ่งละเหี้ยพ่อมึงอ่ะ กระตุกหาพ่อเธอเลย เอ้ยเดี๋ยวทำ อ๋อไม่ค่อยวางแคมป์ไฟครับแล้วก็พักกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บของต้องใส่แคมป์ไฟมาเนี่ย วิ่ง วิ่ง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 แค่900 เมตร อึดใจเดียวอึดใจเดียวอึดใจเดียวโอ้มันดิ เฮ้ย เร็วต้องรีบ900 เมตรโอ้ลูกนี้ใช้ห้องน้ำยาเก็บไว้ดีกว่าเยอะเลย เซ็งเลย safe zone 3มันจะอยู่ในป่าครับ จำได้ อย่าเพิ่งมืดนะอย่าเพิ่งมืดนะ อย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืด โอ้ยมาถึงนี้ผมก็จะจบคลิป part แรกเพียงเท่านี้ครับ ว้ายถ้าเกิดไปถึง safe zone 3เก็บของเสร็จผมก็จะจบคลิปนี้แล้ว ไปถึง safe zone 3ก่อนแล้วเว้ย อุตส่าห์ได้แคมป์ไฟมาเนี่ย ไม่รู้รู้สึกมันหายากมากแคมป์ไฟอะแค่100 เมตรอีกคือใจเดียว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  โอ้ยอย่าให้มีเขานะผมจำได้ว่า safe zone 3มันไม่มีเขาซอมบี้โพงเซ มาเอาแซงอะไรผมก็เด็บห้าแล้ว มองว่ามันใครตามหลังไอ้พวก bandit มึงก็อย่านะมึงอย่านะมึงอย่า มึงอย่านะ อีก500 เมตรเย็นแค่ ใกล้ถึงแล้วเว้ย ใกล้ถึงแล้วอีกแค่500 เมตรเอง เย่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  เย่ เย่คุณนายเย่เย่โอ้ยไปแล้วไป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 ต่อเลยไปต่อไปต่อเลย ต่อเลยเว้ย โอ้ my god อีกแค่300 เมตรเท่านั้นจะจบคลิปแล้วเว้ย จะจบโอ้โหแม่งยิงกันชิปเป่งแล้วไง แต่มึงอยากยิงกูนะ เฮ้ยไปเก็บที่ของในคลังก่อน วิ่ง วิ่ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่ง100 เมตรเฟดเฟ่ได้ถึงแล้วเว้ ย จำกันซอมบี้อย่ามานะเว้ย คนต้องน่ามีซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้นะมันคน เอาเว้ยแล้วต้นไม้หาย โอ้นี่ เย่ถึงแล้วโอ๊ยจักจัก ถึงแล้วอุ้ย เดี๋ยว ว่ายน้ำยังไงเนี่ย วี วีวี ทุยเก็บของ ไม่พอ โอ้ยหนึ่งตกปลา ไม่ตกปลา โอ๊ย เก็บ น้ำไฟ กลางมาก เก็บให้หมดก่อน ของที่มันไม่เก็บให้หมด
น่าจะถ้าเขาไม่เรียกแบบมาเคลียร์อะไรพวกเนี้ย
ยังไม่เป็นไร ใครทิ้งหมวกอะไร เฮ้ย อยู่ปืน USA เนี่ย เฮ้ยใครโยนมา ใครโยนมา ใครโยนมา นี่ทำไมพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้วะ H P ใครโยนมาวะ เก็บของเก็บของ โหด เอ้ยเห็นยังไม่จบ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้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 